สวัสดีค่ะก็อยู่กับกิฟนะคะ
สวัสดีครับ อยู่กับปอยนะครับ
ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับตัวรถ
M1000R
M1000R
นะครับ
ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นตัวพิเศษค่ะพี่
เป็นไฮไลท์มากๆนะครับ
เป็นไฮไลท์ของงานนี้เลย
ใช่ครับผม
เนาะและมันมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
พิเศษทุกจุดนะครับ ตั้งแต่หน้า
ค่ะ
กลางท้าย
ค่ะ
เรียกว่าเป็น M ทั้งหมด
M Competition
M Competition นะครับ
ใช่ที่มาพร้อมกับ M Package
M Package ใช่ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยดีกว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
เอาเริ่มหน้าก่อนด้านหน้าก่อน นะครับ
ก็
บางไม้จริงๆ
ค่ะ
มันไม่ต้องคาร์บอน แต่มันก็คาร์บอนมาให้
เป็นชิ้นส่วนของคาร์บอนนะคะ
ซึ่งเป็นงานคาร์บอนที่เนียนมากๆที่พี่สัมผัสดูคมกริบ
เนี่ย ค่ะ
นะครับ รวมไปถึงตัวด้านไฟหน้าก็จะมีโลโก้ M
ค่ะ โลโก้ของ M อยู่
ใช่ครับผม
นะคะ
บางคน
บางคนคาร์บอนค่ะ แล้วก็
ล้อก็คาร์บอน
ล้อที่เป็นคาร์บอน
ใช่ครับ
ล้วนทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ
ล้วนทั้งอัน ใช่แล้วครับ อีกอย่างหนึ่งระบบเบรก ก็เป็นเบรก M
เบรก M เช่นกันก็คือปั๊มเบรกเนี่ยเห็นที่ว่าเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
ซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นแน่นอน
ใช่ จากปกติ แน่นอนครับ
นะคะ
โอเคเพราะว่ามันต้องรองรับความแรงและความเร็ว
ความเร็วของตัวนี้ ตัวนี้ก้านเบรกก้านคลัตช์ที่เป็นของตัว
ใช่ครับ
M ด้วย
M เหมือนกันใช่ครับ
นะคะ
รวมไปถึงพาร์ทคาร์บอนด้านข้างถัง
ค่ะ
กลางถัง รวมไปถึงลามมายันเกือบท้ายเลย
เกือบด้านท้ายเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ต้องบอกเลยของแต่งที่เป็นรูปของคาร์บอนค่อนข้างเยอะมากๆเลยจริงๆหลายแสนอยู่ตัวนี้รวมแพ็กเกจมาให้กับตัวรถเลยนะคะ
คือถ้าเราไปซื้อเองก็น่าจะหลายแสนอยู่ นะครับ
ก็คือออกรถไปได้หน้าตาแบบนี้เลย
ใช่ครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้ว
นะครับ
แล้วที่สำคัญนะคะ มากับท่อ performance
ใช่ครับผม เป็นท่อตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นของ
ตรงรุ่นเลยนะคะ
M1000R
ใช่แล้วก็ที่เห็นด้านนี้ก็คือเป็นเกียร์โยง
นะครับ เกียร์โยงเป็น M เหมือนกันอีก
ใช่ เป็น M เหมือนกันอีก
ปั๊มเบรกเนี่ย ด้านหน้าก็ M
ค่ะ ด้านหลัง
ด้านหลังจริงๆ มันเป็น Brembo แหละ แต่มันสีเดียวกัน
อ๋อ
ลามไปถึงสีสปริงด้วยซ้ำสวยสวยมากนะครับ
เนาะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามาพร้อมพละกำลัง
210 แรงม้า
210 แรงม้ากับน้ำหนักเพียง 199 กิโลนะคะ
ใช่เรียกว่า hyper naked แล้วกัน
เป็น hyper naked ที่ต้องบอกเลยว่าน่าจะแรงที่สุดใน
ใช่
segment แล้ว
ถ้าพี่ขับพี่คงกลัว เออ มันแรงเกินไปไหมแต่ว่า
<laughs> มัน
riding mode มันมีให้ใช้นะครับ ไม่ต้องกลัวแรงเกินไป
ทุกอย่างมี riding mode ในการขับขี่นะคะ
ใช่ครับสำคัญอีกโหมดนึงผมชอบมากและได้ยินมาแต่ยังไม่ลองนะ slide control เป็นการ adjust ให้มันเข้าโค้งโดยใช้การสไลด์เข้าโค้งได้
อ๋อ
ถ้าเราเห็นในคลิป
เหมือนอารมณ์แบบ power slide เข้า ไป
power slide แต่เราไม่ต้องกลัวมันจะคว่ำเพราะมันจะช่วย control
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
1.599 ล้านบาท 599,000 บาท
1,599,000 บาทนะคะสำหรับตัว
ใช่ครับ
M1000R สำหรับใครที่สนใจเป็นเจ้าของนะคะ สามารถทำการ booking ได้แล้ว
ได้เลยครับ แล้วก็รถก็น่าจะพร้อมส่งแล้วกิมเนาะ
นะคะ น่าจะมีรถพร้อมส่งมอบค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารถยังไม่มีพร้อมส่งมอบ
ครับ
สามารถออเดอร์ได้เช่นกัน
ออเดอร์ได้ก่อนครับผม ซึ่งจำนวนมีไม่เยอะเท่าไหร่เท่าที่พี่รู้
ค่ะ มีไม่เยอะแน่นอนใช่ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกว่าเป็น rare item อีกหนึ่งคัน
ใช่ และอนาคตน่าจะเป็นตัวเก็บอีกหนึ่งตัว
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใครที่สนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาดูตัวรถได้ที่ Impact Arena
ครับผม
นะคะ Challenger 3 ค่ะ
ครับผม
ก็พบกับทีมงานของที่ปรึกษาการขายของ MillenniumAuto ได้ทุกวันนะคะ
ได้ครับ
หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 1286 Millennium Auto Connect ค่ะ
ครับ
วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ